ท่อกระดูกงูสำหรับร้อยสายไฟแบบนี้เนี่ยถ้าเอาเทปดำมาพันแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้องนะ ต้องทำการตัดท่อกระดูกงูด้วย คัตเตอร์แบบนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยปาดออกมาให้มันตรงอย่างนี้เลยต้องทำทั้งสองฝั่งด้วยนะพวกนายเห็นไหม นี่คือวิธีการที่จะต่อท่อกระดูกงูนี้เข้าด้วยกันนั่นเองเนี่ยหลังจากนั้นให้บากด้านหน้าของท่ออีกฝั่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งให้ทำเป็นเหมือนลักษณะของเกลียวที่สามารถประกอบเข้าด้วยกันได้เห็นไหมเนี่ยพวกนายก็จะสามารถประกอบได้อย่างสวยงามแล้วก็เอาเทปดำพันได้เลย ไม่ได้เฟอะฟะเหมือนกับอย่างเมื่อกี้และนี่คือเป็นการเดินสายไฟภายในท่อเนี่ยสามารถเอาอุปกรณ์พิเศษตัวนี้เนี่ย เวลาที่จะประกอบก็หมุนหมุนเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วก็ดึงได้เลยตัวนี้เนี่ยเป็นวิธีการพันเทปพันเกลียวนั่นเอง ต้องมีการหมุนให้เป็นก้อนกลมๆเล็กๆพันลงไปในเกลียวเสียก่อนแล้วก็เอามาใส่ ตัวนี้เนี่ยเป็นวิธีการต่อสายไฟที่มีขนาดเล็กเข้ากับสายไฟที่มีขนาดใหญ่เนี่ย ให้แบ่งสายไฟออกเป็นสองส่วนแล้วก็มีการนำมาพัน รอบสายที่เป็นเส้นใหญ่นั่นเองเพื่อให้เกิดความแน่นหนาและไม่ถูกดึงหลุดได้อย่างง่ายดายนั่นเองหลังจากนี้พวกนายก็เอาเทปดำมาพันได้เลย อันนี้เป็นวิธีการประกอบสายไฟสองเส้นที่มีขนาดเท่ากันเข้าด้วยกัน ก็ให้งออีกด้านหนึ่งเป็นตัวยูแล้วอีกด้านหนึ่งมาสอดเข้าด้านในแล้วก็หมุนติ้วติ้วติ้วให้เป็นลักษณะของเกลียวอย่างนี้กันเลยทีเดียว อันนี้เป็นหางปลาอีกรูปแบบใหม่นะที่ฉันก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเป็นลักษณะของหางปลาที่สามารถถอดประกอบได้ หางปลาที่ใช้กับสายไฟทั่วไปเนี่ยฉันเห็นจะต้องใช้คีมย้ำแล้วก็ย้ำแล้วก็คืออยู่เลยเข้าไปก็จะแน่นเลย
เห็นไหมเนี่ยนั่นเอง
อันนี้เนี่ยเป็นการต่อสายไฟที่เป็นลักษณะของสายเส้นเดียวเนี่ยเข้ากับสายไฟขนาดใหญ่เนี่ยให้วนรอบอย่างนี้ก่อนนั่นเองแล้วก็หมุนอันนี้เอาคีมจับสายไฟเนี่ยจับไว้ก่อนเนี่ยโอ้พระเจ้านี่มันสุดยอดจริงๆเลยเห็นไหมเขาจะหมุนเข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ดึงดูแข็งแรงทนทานอันนี้เป็นลักษณะของท่อที่เป็นแบบไม่มีเกลียวนะวิธีการทำเกลียวท่ออย่างง่ายเนี่ยให้เอาตัวที่เป็นเกลียวตัวเมียเนี่ยรนไฟให้ร้อนแล้วก็ไปยัดเข้าในท่อก็จะเกิดการหลอมละลายจนกลายเป็นเกลียวนั่นเองอันนี้วิธีการใส่สปริงนะถ้าพวกนายใช้ไขควงงัดอย่างนี้เนี่ยมีโอกาสที่สปริงจะดีดแล้วก็เกาะข้อมือพวกนายให้